ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เขาไม่ทำอะไรเลยเหรอคนนั้นอะ
ตามนั้นค่ะคุณผู้ชม
อ้าวแม่ไม่ใหญ่อะไม่ใหญ่เลย
โอ้ย ดูเรียบร้อยจัง
เอาก็ปล่อยคุณใหญ่ไปก่อนดูคุยแซ่บshow อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
อนุโมทนาบุญค่ะ
สาธุ
ไปอยู่กันแล้วป่าไปลาบินไปดูสิ
บ่ายๆแบบนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่คุยแซ่บshow ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาเปิดรายการนะคะ ด้วยความอิ่มบุญนะคะ กับพี่ส้ม ณัชพรสายบัวนะคะ ประธานกรรมการบริษัท Orange Mama จำกัด และเจ้าของรายการคุยแซ่บshow
มาอีกแล้วสวัสดีค่ะ
เป็นทางการนี่แบบว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่
นี่ต้องบอกว่าพิธีกรวันนี้สามคนตื่นเต้นมากสัมภาษณ์เจ้าของรายการ
ตื่นเต้นนะจ๊ะ ผู้ที่มีบุญบารมีสูงส่งนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
พวกเราอยู่เป็นนะ
อ่าใช่ แต่มาพูดเรื่องบุญกันวันนี้
ใช่แม่
วันนี้จะมาขออนุโมทนาบุญอีกรอบค่ะเพราะ
ยอดไป
ค่ะ
ว่า
ถึงไหนแล้ว
ยอดก็ได้เท่าไหร่แล้วนะคะสองล้านกว่าบาท
สองล้านใช่ไหมสอง
โอ
โอ
สองล้าน้แปดแสนเจ็ดหมื่นหก
้ เจ็ดหมื่นหกพัน
พันหกร้อยสิบบาทจุดศูนย์หนึ่ง
ก็ ที่มานี่ที่มานี่ไม่ใช่เลยค่ะจะมา
สตางค์
สาธุสาธุ
ขออนุโมทนาบุญนะคะคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ
ค่ะ
สาธุค่ะ
ไม่ว่าจะท่านไหนก็ตามมันมีเรื่องที่แบบว่าเวลาที่ที่ส้มอาจจะมี เค-Bank ก็จะรับบริจาคส้มก็จะเห็นทุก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 
ค่ะ
account ที่เข้ามาบริจาคแล้วก็ทุกคนที่เข้าไปใน
ค่ะ
inbox ของเพจคุยแซ่บshow ส้มก็เข้าไปดูเองทุกคนเลย
ค่ะ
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 ว้าว
แล้วมันมีมันมีเรื่องที่ทำให้เราน้ำตาไหล
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือมันเป็นเรื่องของการทำบุญเนี่ยนะจะบอกว่ามันมันน่าประทับใจตรงที่ว่ามันมีหลายคนก็ส่งปัจจัยมาบางคนก็ส่งมาเยอะ
ค่ะ
มีมีมีบางคนส่งมาหนึ่งบาท
อ๋อ ร่วมทำบุญหนึ่งบาท
อ๋อ
ไม่ไม่หนึ่งบาทเนี่ยทำให้เราประทับใจจนน้ำตาไหล
ค่ะ ยังไงครับพี่ส้ม
เขาส่ง inbox มาแล้วเขาเข้ามาเขียนเขาบอกว่าคุณส้มเนี่ยนั่งดูที่คุณส้มพูดอะแล้วอินแล้วอยากไปอยากทำบุญด้วยแต่มีปัจจัยเท่านี้
โอ
โอ้ยสา
อยากจะร่วม้บุญขอร่วมบุญด้วยนะเฮ้ยคือมันดีต่อใจมากเลยอะค่ะ
ย
คือจริงๆนะ
แล้วเรารู้สึกว่าแล้วส้มจะบอกว่าพระพุทธเจ้าท่านบอกนะคะว่าบุญเนี่ยมันจะสำเร็จใจเราน้อมมีศรัทธาจำนวนเงินไม่สำคัญ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะกราบขอบพระคุณมากเลยค่ะก็คือว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราก็จะไปกันแล้ว
ใช
โอ้
นะคะ
่นะคะ อาทิตย์หน้าเราก็จะเดินทางไปที่วัดไทยพุทธคยานะคะ ซึ่งจริงๆอยากให้แม่ช่วยแบบว่าเขาเรียกว่าเตือนสักอีกสักนิดหนึ่งว่าจริงๆแล้วที่เราเนี่ยรวบรวมทำกฐินพระราชทาน เพื่อที่จะเอาไปบูรณะที่วัดไทยพุทธคยาเนี่ย
ค่ะ
ทำไมเราถึงเลือกวัดไทยพุทธคยาคะ
วัดเลือกเรานะคะอันนี้เราไม่เรา
อ่ายังไงคะแม่แม่อธิบายหน่อย
ไม่กล้าเลือกวัดค่ะคืออย่างนี้ค่ะวัดวัดนี้เป็นวัดที่สำคัญก็คือว่าเป็นสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าละหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สองคือเวลาที่เราจะไปทำบุญที่อินเดียไม่ว่าจะท่านเคยไปหรือท่านไม่เคยไป
ค่ะ ค่ะ
ท่านใดที่ยังไม่เคยไปขออนุโมทนาว่านึกในใจว่าขอให้ได้ไปสักครั้งเป็นพุทธศาสนิกชนถ้าได้ไปสักครั้ง
อืม ค่ะ
ก็จะมีศรัทธาเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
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 ในในในวันที่ไปนะคะ
ค่ะ
ต้องเราต้องไปเจออยู่เราต้องไปที่วัดไทยพุทธคยาก่อน
คือเหมือนเรียกว่าวัดไทยพุทธคยาเป็นศูนย์รวมของทุกๆที่ที่เราจะเดินทางไป
ถูกต้อง ถูกต้องแล้วก็พระธรรมทูตก็ไปจากที่นั่น
อื
อื
ที่ไป
ม
ม
ทั่วประเทศอินเดียทำไมต้องมีวัดไทยอยู่ที่นั่นสมมติเอาพุทธศาสนิกชนอยากจะไปอยากจะไปดูว่าสี่สังเวยพระพุทธเจ้า
ค่ะ
ค่ะ
เกิดแก่ตรัสรู้ปรินิพพานยังไง
ค่ะ
ค่ะ
เข้าไปตรงนั้นเนี่ยถ้าไม่มีคนบอก เราจะรู้ได้ยังไง
อ่
อ่
ถูกไหมบาง
า
า
ทีเราก็ไม่ได้อยากอ่านหนังสือตรงนั้นมีพระหมดทุกที่ทุกที่
ค่ะ ค่ะ
ทุกเมืองมีวัดไทยอยู่เพื่อที่จะดูแล
ค่ะ
พุทธศาสนิกชนที่ไปตรงนั้นแต่เงี้
อ่ะ ซึ่ง
ค่ะ
ยค่ะ
ซึ่งหมายถึงวัดไทยพุทธคยาคือศูนย์รวมที่ดูแลอีกหลาย ๆ วัดทั้งในอินเดีย
ใช่ใช่ถูกต้อง
อ่า เราก็เลยคิดว่าเราเนี่ยไปทำบุญกันที่นี่ดีกว่า
ใช่ใช่แล้วก็ทำบุญตรงนั้นตอนนี้อุโบสถก็คืออย่างที่ที่พูดมาเกือบเดือนหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็คืออุโบสถที่นั่นนะคะก็คือสร้างมาหกสิบห้าปีแล้วก็ยังไม่ได้
ค่ะ
check up หมายถึงว่าเป็นเป็นผู้หญิงอ่าเป็นผู้ชายอายุหกสิบห้ายังไม่ได้ตรวจร่างกายแล้วนี่ต้องไปตรวจร่างกายแล้วโควิดสามปี
อ่ะ ตรวจร่างกาย ค่ะ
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 เอ่อไม่มีการซ่อมบำรุงแล้วเพราะว่ามันไม่มีคนไปแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
พระที่อยู่ก็ก็มีจำนวนน้อยนะคะท่านก็เอาตัวค่ะ
ค่ะ เป็นการสร้างพระอุโบสถไหมพี่ส้มคะ
ไม่ไม่สร้างค่ะ
ค่ะเป็นการซ่อม
อุโบสถมีซ่อม
ซ่อมบูรณะ
ซ่อมแซม
ใช่
และและและนอกจากวัดอุโบสถนะคะ
ใช่
มีอีกหลายส่วนที่เราเอาเงินไปใช้ประโยชน์ด้วยใช่ไหมพี่ส้ม
ใช่ก็จะมีทางเดินหรือว่าเป็นแบบระบบน้ำระบบไฟมันมันเวลามันเวลาบ้านเราเวลามันพังอะค่ะมันก็
ค่ะ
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 แทบจะทั้งหมด
ค่ะ
มันก็ทรุดทั้งหมด
อ่า
แต่
นะคะ
อืม
แต่เห็นว่าเราอ่ะไปกันสามวันเลย สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง ซึ่งกฐินเนี่ยมีในวันที่ สามสิบเอ็ด แต่เราไปทำอะไรกันบ้าง สามวัน
ก็เดี๋ยวคุณสองคนก็ต้องไปกับดิฉัน
ใช่ไงแต่ว่าแต่ว่ามัน
ใช่ค่ะ
อืม
มี มันมีบางคนที่สมมติว่าที่เป็นผู้ชม เขาจะ inbox มาถามในรายการเรามากว่า อยากมีโอกาสเดินทางไปกับพวกเราสามารถไหมแม่
ได้รีบซื้อตั๋วค่ะทำวีซ่ารีบซื้อตั๋วทำวีซ่าท่าน
ยังทันไหมพี่ส้ม
ค่ะ
ไปได้เลยไปเจอเราที่นั่นได้
ค่ะ
อ่า ไปเจอเราที่นั่น
ทำถามว่า
อ๋อ
ได้
ทำทำอะไรบ้างจะพูดสั้นๆนะคะเวลาน้อยก็
ค่ะ
ค่ะ
คือวันแรกที่เราไปอ่ะพอเราไปถึงที่วัดใช่ไหมคะเราอยู่ที่วัดไทยพุทธคยาปุ๊บตอนเย็นก็จะพากันไปวัดโพไปต้นโพ
ค่ะ
อ๋อสาธุ
ตรัสรู้ไปเจดีย์พุทธคยา
ค่ะ
ค่ะ
มีพระธรรมทูตพาเราไปทุกที่
สาธุ
ค่ะ
เราจะได้ไปดูว่าหลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วเนี่ยที่ต้นโพเนี่ยท่านไปเสวยวิมุตติสุขเจ็ดสัปดาห์อยู่ในบริเวณนั้นเลย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ไปไปกราบพระพุทธเมตตาที่แบบเมตตาแบบศักดิ์สิทธิ์มากองค์นี้ต้องไป
สาธุสาธุค่ะ
นะคะแล้วก็จะไปที่สระมุจลินสระมุจ
ค่ะ
ค่ะ
ลินเนี่ยจะเป็นวีคที่เจ็ดที่พระพุทธเจ้าได้ไปเสวยวิมุตติสุข
ค่ะ
พญานาค
อ่
ก็คือที่
อืม
า
ต้นกำเนิดอยู่ที่นี่ค่ะต้นกำเนิดอยู่ที่นี่ก็คือท่านท่านนั่งแล้วก็มีพายุ
ค่ะ
ค่ะ
มาก็เลยขึ้น
ค่ะ
ท่านพญานาคก็เลยขึ้นเข้าไปเป็นคุมปก
ค่ะ อ่
ปกคลุม
เป็
า
ว่า
น
ค่ะ
ให้เหมือน
เป็นเป็นปรางพระนาคปก
บัง
ใช่ไหมคะ
นั่นคือต้นกำเนิดของพระวันเสาร์
อ๋อ
แสดงเราได้ไปถึงจุดต้นกำเนิดเลยพี่หนิง
ต้นกำเราไปต้น
อ่
ค่ะ
กำเนิดหมดค่ะเราไป
า
ขนลุกอยากไป
อ่ะเอาอย่างนี้ไหมล่ะ
ไปบ้านนางสุชาดาวันสุดท้าย
วันสุดท้าย
อ่าวันสุดท้าย
อืม ค่ะ
ถ้าใครไม่ได้ไปแล้วอยากที่จะร่วมบุญนะคะ
ค่ะ
กับทางรายการเราสามารถร่วมบุญได้ อย่างที่พี่ส้มบอกไปแล้วว่า มีคนอยากจะไปแล้วบอกว่าโอกาสนี้ไม่ได้ไม่สามารถได้ไปได้ มีปัจจัยแค่หนึ่งบาท
ค่ะ
หนึ่งบาท เมื่อเราทำด้วยความเต็มใจ มันก็เขาเรียกว่าสำเร็จแล้วอ่ะ
ค่ะ
ช่องทางในการร่วมบุญนะคะ คุณผู้ชมค่ะ สามารถติดต่อได้ที่เลขบัญชีนะคะ หนึ่ง สาม เก้า ขีดหนึ่งนะคะ ขีดสี่เก้าศูนย์สองหก ขีดเจ็ด ธนาคารกสิกรไทยนะคะ ชื่อบัญชี กฐินวัดไทยพุทธคยาโดยนางสาวณัชพรสายบัวค่ะ หรือว่าสแกนที่ คิว อาร์ Code ข้างล่างนี้ได้เลย แล้วพอร่วมบริจาคแล้วรบกวนส่ง inbox นะคะ มาที่เพจของคุยแซ่บโชว์ด้วยเราจะรวบรวมรายชื่อทุกคน
ค่ะ
ตอบเองค่ะ
นำไปนำไปที่นู่นแล้วไปสวดมนต์กันให้ด้วยนะ
ตอบเอง
ค่ะ
ค่ะ
คะ
นะคะโปร่งใสมากๆการทำบุญครั้ง
ขอบคุณค่ะ
ใช่
นี้และเป็นบุญใหญ่มากๆ ขออนุโมทนาบุญขอบคุณ
ใช่ค่ะ
โมทนา
พี่ส้ม
ขอบคุณพี่ส้ม
ทุกคนทุก
มากๆ
นะค
ท่านด้วยนะคะ
ด้วยนะค
ะขอบคุณ
ขอบพระคุณมาก
ะ
มากๆเลยค่ะ
อนุโมทนาให้ท่านประสบความสำเร็จและสมหวังทุกอย่างดังใจหวังนะคะขอบพระคุณ
ยินดีค่ะ ค่ะ
สาธ
ทุกท่าน
ซึ่งบุญนี้เชื่อเลยค่ะเป็นบุญที่สร้างสิ่งดีๆที่สำคัญคือทุกคนที่ร่วมกันในทุกบาททุกสตางค์เนี่ยทุกคนจะได้รับสิ่งดีๆมากมายค่ะ
ุ
โอ้ดีเลยค่ะ
อ่า ค่ะอ่ะ
ค่ะดูรายการคุยแซ่บโชว์จบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ